สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับเลขหกตัวออกห้าหนึ่งแปด สองห้าสี่ ห้าหนึ่งแปด สองห้าสี่เลขสี่ตัวตรงออกแปด สอง ห้า สี่ แปด สอง ห้า สี่เลขสามตัวบนออกสอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่เลขสองตัวบนออกห้า สี่ ห้า สี่เลขสองตัวล่างออกแปด สอง แปด สองครับทุกท่านโชคดีเด้อครับเตือน ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับเลขหกตัวออกห้าหนึ่งแปด สอง ห้า สี่ ห้าหนึ่งแปด สอง ห้า สี่เลขสี่ตัวตรงออกแปด สอง ห้า สี่ แปด สอง ห้า สี่เลขสามตัวบนออกสอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่เลขสองตัวบนออกห้า สี่ ห้า สี่เลขสองตัวล่างออกแปด สอง แปด สองครับทุกท่านโชคดีเด้อครับเตือน